สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวบัวสายลุยนะทุกคน นี่มารับจ๊อบใช่ไหมคะ <laughs> งานรับจ๊อบก็มานะคะ มันโดนหลอดไฟปะ
ลุกๆไปเลย
ตอนแรกอะ ตอนแรกอยู่ไอไอสกตอะ ฟิวขาด แต่น้ำมันมันไม่มีตั้งแต่ฟิวขาดแล้วแหละ
เขากะว่าจะไปเติมซีโคนะ
เออเขากะจะไปเติมอยู่นู่นแกนะ ทีนี้ขับไปขับไปถึงไอ้ตรง ไอ้ตรงร้านแอร์ตรงข้ามร้านแอร์มันจะมี มันจะมีอะไรวะ ขับมาไม่ถึงห้าร้อยกิห้าร้อยเมตรด้วยซ้ำ แล้วจะมีศาลาข้างทางเห็นไหม นั่นแหละ ดับตรงนั้นอีก เนี่ยไฟรถมันอยู่เต็ม แต่ว่ามันวูบมันไม่มีแรง สาเหตุเดียวก็คือน้ำมันหมด แต่เกมันขึ้นเนื้อรถคันนี้อ่ะ ถ้าเกมันขึ้นเองอัตโนมัติ ใช่เลย น้ำมันหมด
มันหล่อนะ
<laughs> มันร้อนเออ อันนี้ใส่อะไรบ้างฝุ่นเหรอ ทำไมอ่ะ
รอบที่สาม
รอบที่สาม อยู่บ่
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน หาย หาย
อยู่ไหนอ่ะ
หาย สักพักบางคุณหาย
<laughs> กลับไปสักพักฝุ่นหาย ซ่อมอะไรอีกนี่
มันกินได้นุ่มได้ไหม ไปข้างใน
อ๋อ ใส่นี่นะ
ไม่รู้ว่าจะเจาะให้ยังไง ไม่ได้ดู อันนี้ใส่
อ้าว
มันไม่เป็น
ไหนว่าแหนมหัก แหนมหักไหม
หัก
ช่าง ช่างไม่ว่างนะ โอ้นี่
ข้างที่เพิ่งซ่อมอ่ะ
ฮะ
ข้างที่เพิ่งซ่อมจะดู
ฝั่งที่ ฝั่งที่ซ่อมนู่นนะ
นั่นแหละ
ฝั่งนู้นนะคะ วันนั้นเราซ่อมฝั่งนู้น อันนี้ก็ล้างนะคะ ล้างยังไงดินเต็มกระบะเลย ไม่ได้แซะนะ ล้างแต่ตัวรถ อันนี้ก็ โห เรียกสีอย่างละออกแป้เลยหรอ <laughs> ประมาณไงแต่เนาะ <laughs> รอบที่สามนะคะ การใส่ บังฝุ่น สาวนุ่นดำซิ่งนะคะ <laughs> ฝั่งนี้ว่าเนี่ยหัก ช่างเมา ฝั่งนี้ก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เชนใส่ให้ ช่างอีเมา เมาแบบเมาเมาแบบเมาอ่ะ เมาแบบเมาจริงๆอ่ะ
วันไหน
เมื่อคืนอ่ะ เหม็นอะไรวะ
ที่เชื่อม ไปทั้งเมาอ่ะเมื่อคืน
ฮะ
ไปทั้งเมาอ่ะ
ไปทั้งเมานั่นแหละ ตอนตีสองตีสามอ่ะ
คืนไว้อยู่
พ่อโทรมาหาพี่ตอนตีสอง โทรไปหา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  หาแกแกไปกิน ข้าวสูบสระ นั่นแหละ ไปรับแก ขาไปนั่งหลัง ไม่ไหวไงหนาว ขากลับมานั่งข้างใน โอ้ยอย่างหอมเลย
ได้อาบน้ำไหม
แบบว่ามันกินเหล้าทั้งวันอะทั้งคืนอะกลิ่นมันออกอะ
ไม่ก็ได้อาบน้ำไหม
ไม่ ไป ชุดไลฟ์สดแบบไหนก็ชุดแบบนั้นแหละ
มีไลฟ์สดติดเอ๊ะ
ฮะ
ก็ไปศึกษาเขาไลฟ์สดอีกนี้
เออเอาไลฟ์สดชุดไหนเขาก็อยู่ชุดนั่นแหละ แล้วถามว่า พี่อิงพี่อิงเอาไอเอาเอาเปลไปทำไม อืมพี่กะว่าเขาจะให้พี่ไปด้วย พี่ก็เลยเอาเปลมาโอ้สภาพอย่างแย่นะกี่เอาไอ้กี่ เขาจะให้ไปบอก อืมเผื่อเขาให้พี่ไปนะเผื่อรถมันเป็นอะไรหนักๆนะเขาง่วงนอนเขาก็จะผูกตรงนั้นนอนกันว่า หัวเราะโจน นู่น พอซ่อมเสร็จใช่ไหมพี่ก็ขับไปถึงหมู่ปราสาทเลยดิ ขับไปถึงจนจนพ้นปราสาทน่ะ <laughs> กะว่าจะขับไปถึงปั๊มอยู่ <laughs> ขโมยน้ำมันเจนุ่นไปสามแกลลอน ขโมยน้ำมันเขาไปสามแกลลอนนะคะทุกคนหนึ่งแกลลอนเอาเติมรถพ่อสิบอกว่าข่อยนบมือสาธุรถพ่อเกือบบ่ถึง ก็เติมรถพ่อเสร็จหนึ่งแกลลอนอีกสองแกลลอนก็เติมรถเสียนกนะ สิบอกว่า สุดยอดของการแบบหนาวกับหนาวหมอกเต็ม หมอกเต็มทาง เนี่ยบ่เห็น ตอนนี้ก็คือง่วงง่วงแบบง่วงสุดๆดีนะที่วันนี้ลูกไปโรงเรียนนะคะ วันนี้น้องก็เปิดเทอมเป็นวันแรกนะคะทุกคนอือนะคะหลังจากที่ อ่าหยุดนานนะคะ หลังจากอ่าตั้งแต่ปีใหม่เนาะก็ เพิ่งได้ไปโรงเรียนวันนี้นะคะก็เลย วันนี้ก็เลยง่วง ง่วงมากเราก็จะมาทำน้ำกันนะคะ ลูกค้าสั่งน้ำนะคะทุกคน เนี่ย กาแฟช่วยได้คือดูดแบบไม่รู้จะดูดยังไงละ ตอนกลางคืนฝนตก แล้วก็หมอกมันก็ลง ตอนเช้านะคะ อากาศเย็นมากตัดสินใจดีนะที่ตัดสินใจใส่เสื้อแขนยาว ถ้าไม่ตัดสินใจใส่เสื้อแขนยาวโอ้ยบ่อยากสิบอกเลยพี่น้องหนาว เรามารอดูกันว่า ช่างฮีจะมาซ่อมรถให้สาวนุ่นไหม จะลุกได้หรือเปล่านะคะ เรามารอติดตามกันนะคะ เพราะว่ามันนี้น้องหยุดงานนะคะหนึ่งมื้อเนาะ ทำงานก็ต้องมีหยุดบ้างนะคะทุกคนเพราะว่า หยุดบ้างนะคะเหนื่อยแล้วก็หยุดบ้างนะ แต่ค่าใช้จ่ายไม่หยุดนะคะ <laughs> นี่เราก็ทำน้ำนะคะไปส่งลูกค้านะคะทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าช่างจะมาซ่อมให้รถให้สาวนุ่นไหมนะคะและจะมากี่โมงนะคะ เดี๋ยวโบขอตัวชงน้ำแล้วก็ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ